กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ยังคงความพร้อมในนามหน่วยทหารเคลื่อนที่เร็วในการรักษาอธิปไตยของชาติและช่วยเหลือประชาชนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในวันครบรอบวันสถาปนากรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์ครบรอบ 57 ปีพร้อมมอบเครื่องหมายนายทหารพิเศษประจำหน่วยกรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์และมอบโล่ให้กับกำลังพลดีเด่นโดยกล่าวชื่นชมกำลังพลทุกนายของหน่วยที่เสียสละทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีโดยขอให้รักษาความดีและเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานเพื่อพร้อมรับภัยคุกคามและรองรับภารกิจที่ได้รับมอบหมายในการดูแลประชาชนและประเทศชาติให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์เป็นหน่วยต้นแบบของหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพไทยมีความทันสมัยพร้อมเสมอในการแก้ไขปัญหาให้กองทัพบกตามแผนเผชิญเหตุซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายเข้าพื้นที่การรบในทุกพื้นที่ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินตอบสนองได้ทั้งภารกิจหลักด้านความมั่นคงที่ผ่านมาได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาสันติภาพณประเทศติมอร์ตะวันออกภารกิจการอพยพเจ้าหน้าที่และประชาชนออกจากประเทศกัมพูชาหลังจากได้รับคำสั่งเพียง 3 ชั่วโมงในเวลากลางคืนทั้งยังปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนในมหาอุทกภัยปลายปีที่ผ่านมาด้วย